ผมแล้วเริ่มเลยนะครับอ่าสวัสดีครับยูนิสครับ
สวัสดีครับ
ก่อนอื่นต้องขอแสดงความยินดีกับชัยชนะของคุณด้วยนะครับ
ครับ
เป็นไงบ้างครับ พอชนะลงมาปุ๊บคุณรู้สึกยังไงบ้าง
ก็ดีใจมากแล้วที่ชนะ แต่ถ้าได้โบนัสก็อาจจะดีใจมากกว่านี้ครับ
อืม
แต่พอไฟต์สามแล้วผมอยากได้โบนัสสักรอบหนึ่งนะ
อืมอืม
แต่ก็ไม่ได้ แต่ก็ชนะไม่เป็นไร ถือว่าชนะก็ดีใจมาก
อืมเออคุณเจอคู่ต่อสู้ชาวญี่ปุ่นคุณเป็นไงครับ คุณก่อนก่อนหน้าที่จะเจอกันเนี่ยพอถูกประกบให้เจอเขาเนี่ย เป็นไงบ้างครับ ต้องทำการบ้านมากน้อยขนาดไหนครับ
ก็ผมก็รู้เขาเป็นมวยซ้าย เขาชอบอาวุธส่วนมากเป็นฝั่งข้างซ้ายอย่างเดียวครับแทงเข่าเตะซ้ายอะไรอย่างนี้
อืม
ก็ออกพยายามออกข้างครับ
อืม
ซ้อมมาเพื่อออกข้างโดยเฉพาะเลยเขาตัวสูงกว่าก็ให้นาบินเป็นผู้ซ้อมให้ผมครับ
อืม โอ้ก็พอดีเลยนะ
ใช่ครับ
อืมพอปะทะไปแล้วเป็นไงครับ อย่างยกแรกเนี่ยปะทะไปแล้วเป็นไงบ้าง
ยกแรกก็ ผมที่เห็นผมแผ่วไปเพราะว่ายกแรกผมโดน โดนแข้งซ้ายครับแต่เขามันมันประชิดเขาเตะ
อืม
แล้วเขาโดนเข่าพอดีตัวเข้าตรงนี้ ผมจุกครับ
อืม
แต่ผมเก็บอาการแล้วก็แผ่วเลยครับ
อืมก็เหมือนช็อตหน่อยๆเนาะ
ใช่ครับ
เออแต่รู้สึกมีบางจังหวะที่แบบเหมือนแลกเข่ากันเนี่ยจังหวะแลกเข่าอ่ะมันเหมือนกับคุณตัวเล็กกว่าแต่ไล่ตีตัวใหญ่เออจังหวะนั้นเป็นไงครับ
มัน ผมก็รู้เขาตอนปั้มเขาอ่อนกว่าผมครับ แต่เขาตัวสูงไงมันยากหน่อย
อ๋อ
แต่ก็รู้ว่าผมแข็งกว่า
อ๋อคือพอไล่แขนวัดกำลังกันแล้วมันมันดูรู้เลยว่าข้อเขาแข็งสู้เราไม่ได้อะไรเงี้ยอืมโอเคชนะลงมาแล้วเป็นไงครับมันมีเป้าหมายอย่างไรต่อครับ
ใช่ครับ เป้าหมายต่อไปก็ ก็อยากชนะเรื่อยๆ ไม่อยากแพ้ครับ
อืม
อยากเก็บชัยชนะไปเรื่อยอยากได้โบนัสบ้างเลยครับ
อืม ก็คือตอนนี้เป้าเป้าหมายคือไม่ใช่สัญญานะขอขอโบนัสก่อน
อยากได้โบนัส
<laughs> โอเคเราคิดว่าตอนนี้น้ำหนักที่เราต่อยแบบโอเคเลยประมาณสักเท่าไหร่ดี
ตอนนี้ก็ต่อยร้อยยี่ห้าแต่มันก็ทำเยอะอยู่ครับร้อยยี่ห้า
ฮะ
ทำทำเหนื่อย
อ๋อก็เหนื่อยเหมือนกัน
เหนื่อยครับ
นั่นเป็นไปได้คืออาจจะขยับไปแบบเหมือนเป็นถ้าเป็น weight ก็เป็นแบบ catchweight ไปก่อนสักร้อยสามสิบอะไรนี้เป็นเป็นไปได้ใช่ไหม
สักร้อยร้อยยี่สิบเจ็ดร้อยยี่สิบหกอย่างนี้ได้
อ๋ออีกนิดหน่อยก็ยังพอพอได้นะ
ใช่นิดหน่อยก็ได้
แต่ถ้าเกิดได้สัญญาปุ๊บมันต้องต่อยในพิกัดที่มันที่มันเป็นรุ่นของเขาอะ strawweight หรือเป็นฟลายเวทงี้จะยังไงครับ
เป็นฟลายเวทดีกว่าครับ
อือฮึอือฮึ
เพราะ
อ๋อไม่มีอะไร
เพราะอะไรครับ
มีใครถามอะไรไหม
เออเอ้ยให้ต่อยฟลายเวทเพราะอะไรครับ
เรา
เพราะว่าถ้าเป็น strawweight น่าจะถ้า strawweight อีกประมาณปีหนึ่งอย่างนี้มันยากแล้วครับผมเริ่ม ผมว่าตัวใหญ่ขึ้นเรื่อยๆครับ
อือฮึอือฮึ
ทำทำแบบ
มันจะขึ้นร้อยสามห้ามันจะใหญ่ไปไหม
ก็ต่อยแคท catchweight ไปเรื่อยครับต่อยขึ้นขึ้นขึ้นทีละนิดขึ้นทีละนิดขึ้นทีละนิดดีกว่า
ประมาณร้อยยี่สิบกว่าก็แต่ก็มีอนาเป็นเป็นไปได้ก็คืออาจจะเต็ม weight ร้อยสามห้าปอนด์
ใช่ครับ
ก็คืออาจจะเต็ม weight
อ่าถ้าเต็ม weight ของผมอาจจะเท่าพี่ก็ได้ครับ
หึ แสดงว่าอัตราความสูงคุณตอนตอนนี้มันค่อนข้างสูงขึ้นเยอะมากๆเลยไหม
ใช่ครับ
คุณสูงเท่าไหร่ครับตอน
ตัวใหญ่ขึ้นด้วยตอนนี้ตัวใหญ่ขึ้น
เอาตัวใหญ่ขึ้นด้วย สูงเท่าไหร่ครับตอนนี้
สูงร้อยเจ็ดแปด
ร้อยเจ็ดสิบแปดตอนนี้คุณอายุเท่าไหร่
สิบแปด
ก็ยังสูงได้เยอะนะอืม
น่าจะ
ถึงตอนนี้แล้วมีตั้งเป้าอะไรนอกจากโบนัสแล้ว นอกจากคุณจะได้โบนัสครั้งแรกแล้ว มีตั้งเป้าไงว่า เราจะได้สัญญาภายในปีนี้อะไรเงี้ยมีมีตั้งเป้าไว้ไหม
ก็ถ้าผมก็อยากอยากได้สัญญาครับอยากได้สัญญาภายภายในปีนี้ครับ
ก็ภายในปีนี้นะ
ใช่ครับ
โอเคอ่ะ
แล้วอยู่ในไอ้เรื่องการปิดเกมอะไรนะที่ไฟหน้านี่จะมีทางได้เห็นอะไรอย่างเงี้ยที่เห็นแฟนๆวิจารณ์กันตอนนั้นนี้นะ
อ๋อไฟต์นี้ไฟต์นี้คู่ผมหรือว่าอึดอยู่นะผมว่า ผมฮุกซ้ายอะไรเข้าไปหลายรอบเขาไม่หล่นครับ
อืม
ผมก็พยายามปิดเกมแล้วแต่เขาไม่หล่นครับ
อ่าโอเคแต่ไฟหน้าก็จะพยายามให้ได้นะต้องให้ได้นะปิดเกม
ใช่ครับก็พยายามต้องพยายามไปเรื่อยๆครับ
โอเคสุดท้ายครับ แต่จริงๆแล้วก็หลาย ๆ คนก็ยังชื่นชมความเป็นตัวตนคุณอยู่นะฮะอ่ะโอเค พูดอะไรถึงแฟนๆมวยหรือ FC ที่รอเชียร์คุณอยู่หน่อยครับ
ก็ขอบคุณ FC ทุกคนที่เป็นกำลังใจให้ผมก็ไฟต์นี้ผมก็ไม่ได้ปิดเกมตามที่ทุกคนต้องการนะก็ขอโทษด้วยครับแต่ไฟต์หน้าถ้ามีโอกาสผมปิดเกมแน่นอนครับผมก็จะพยายามพยายามไปเรื่อยจนกว่าจะทำได้ครับก็ขอบคุณทุกคนมากครับขอบคุณครับ
โอเค.